จะนำ
สวัสดีค่ะ
โคแบงกัสทั้งเพศผู้เพศเมีย
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatgen channel by คุณหม่อม
นะครับ มาให้พวกเราได้ชมได้ยลโฉมกัน
ค่ะ นะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณหม่อมก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมา
นะครับ เผื่อว่าจะเป็นทางเลือก
ชมคลิปนะคะ
นะครับ
ของบรรยากาศการแข่งขันวัว
สำหรับ บางท่านที่กำลังสนใจ
การประกวดเนาะ
ที่จะเลี้ยงโค
วัวมั่นนะคะ
สายพันธุ์อื่น
วัว
นะครับ
บุรีรัมย์บราห์มันคลาสสิกโชว์นะคะ
ซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ให้เนื้อโดยตรง
ที่ จังหวัด บุรีรัมย์ค่ะ
ครับ แล้วก็เป็นการโชว์นะครับในนามสมาคมไทยแบงกัสนะครับเป็นการโชว์ในนามสมาคมไทยแบงกัสสรุปก็คือ
ในรุ่นนี้นะคะก็จะมีวัวเข้ามา
สมาคมไทยแบงกัสนะครับก็
นะคะแข่งขันเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
จะนำโคแบงกัสนะครับ
วัวเพศเมียนะคะรุ่นนี้นะคะ
มา อวดโฉมให้กับเกษตรกรหรือพี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
เก็บบรรยากาศมาให้ชมกันค่ะ
เผื่อว่าจะสนใจเป็นทางเลือกในการพิจารณาในการเริ่มต้นการเลี้ยงโคเนื้อของ แต่ละท่านนะครับ
พอแล้วมันสูงสูงแล้วมันล้ม
ล้มลงไปนี่ออกไม่ได้
ไม่ได้ ดูนี่ฝรั่งเขาจะจับ
กรรมการ
ฝรั่งหาดูตัวสวยๆถึงจะได้ที่หนึ่งนั่น
ว่าเรา ไม่อยากนะคะพี่ไอ ไม่อยากให้
นู่นฝรั่ง นู่นที่เขาพูดอยู่
ตาทำไมไม่ปล่อยน้องล่ะ
น้องเดี๋ยวน้องตก
โอ้แต่ฉันไม่ตก ออกไม่ได้
แรงดีครับ แรงขึ้นเลย สวย แต่ตัวสวย เรียกกุ๊กกี้เรียกกุ๊กกี้
นี่ตัวชั่ว
อันนี้ก็สวย
ดังเดินวนไปวนมา
แต่สวยๆเลยค่ะในรุ่นนี้นะคะ เป็นที่หนักใจของคณะกรรมการนะคะ
สวยสวยหมดทุกตัวอะไรอยู่เนี่ย
นี่ไงตัวนี้ก็สวย
สวยนี่ก็สวย
ผ่านไปผ่านมา
ผ่านไปผ่านมา โอ้ตัวนี้ก็สวย
ค่ะภาพนิ่งให้แม่หน่อยค่ะภาพนิ่ง
เบาน้ำหนักเยอะ
เต้นท่าเต้นท่าเต้น